เห็น
ไหน
ไปแล้วไปแล้ว
มึงตกใจแป๊บ ตกปากกับมาเลย นิกมโนแรงไปหรือเปล่า
ตกปากกับมาเลย
ของฝากอ่ะ
เออไหนอะ
อะไรบ้างอ่ะ
ได้ไลฟ์แบบ
เอ้ยพี่
ได้ อะไร
เขาคู่กันหน่อยค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ถ่ายเลย
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ขอรูปหนึ่ง
ตอนนั้นคู่นี้เหรอใช่คู่นี้
Happy birthday จอน
พรุ่งนี้ไหม
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อวยพรเลยค่ะอวยพรเลย
ไข่ต้มมาเรียนเลยเอาไข่ต้มหนูมาแล้วมาให้หนู
ลืมเลยเขามีมัน ไป กลับบ้าน
น้องซอนมีงานต่อป่ะเนี่ย
ไม่ค่ะหนูไปเมื่อเช้าแล้ว ฟิตติว
ติว
ตามตอนตั้งแต่ตอน
เปล่า